เริ่ม stream
คนเราเนี่ย
Enemy vehicles nearly done for.
ใช้หมาเหรอ
เอามา
เอามาแล้วกดเอานะ
ตัวใช้กดเอา
มันมันมีตัวอะไรมั่ง
โอ้ยเยอะแยะ โหบอลจะพาชนะ
เอาหน้าพี่
ต้องพึ่งวอลนะวันนี้
ไม่รู้ใครจะพึ่งใครละพี่ ถ้าถ้าว่าพี่ถ้าว่าเพื่อพี่พาผมลงไปเดทก็ตัวใครตัวมันอ่ะ
มามามาใกล้ละใกล้ละ บอลพาโดดนะบอลพาโดดนะเนี่ย
เอ้า
พี่ไม่ได้โอนนะ นะ
งั้น รอคนไม่เยอะแล้วกัน ถ้าคนเยอะตายก่อนทุกที
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลบอลลงนี่ลงนี่ลงนี่นี่ นี่แหละบ้านบ้านแปดหลังอ่ะบ้านแปดหลังอ่ะ
เอาลงแล้ว
เออบ้านแปดหลังอ่ะ กดหัวลงกดหัวลง
กดหัวลง
เออบ้านแปดหลัง เข้าไปเลย
นี่ใช่ไหม
เออนี่แหละนี่แหละ
เอาแม่ของพี่อยู่ไหน
อยู่ข้างๆเนี่ย
เหรอ
ไปเก็บของ ระวังด้วย ได้สไนละ
ดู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 
โอ้สไนสองกระบอกเลย
ไหนอ่ะผม
ลงบ้านเดียวกันอีก
ผมไม่มีอ่ะ
ขึ้นไปเอาข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบน
ข้างบนบ้านน่าจะมีอยู่ มามาอีกแล้ว กาเซลนะกาเซลแล้ว
แล้ว
วอนมาแล้ว
วนมาแล้ววนมาแล้ว
รอบนี้มาแก้ตัวครับ จะพาพี่ตีได้พี่ที่หนึ่ง
เอาจริงด้วย
ด้วย
ทำไมได้แต่สไนวะ
โอนมาให้ผมเลยทนาย
กาบอกมออีกแล้ว
แล้ว
เฮ้ยโชว์โชว์โชว์ให้โชว์ให้กาดูหน่อยดิ
ดูหน่อย
มันจะพาพี่ไปชนะ
ไม่ผมหาปืนยังไม่เจอเลย
เฮ้ยความหวังเลยเนี่ยความหวังเลยเนี่ย ต้องเอาพี่ชนะเอาเนี่ย
เนี่ย
เกมนี้พี่ต้องชนะนะ
นะนะ
ได้ยังปืน
ได้ยังปืนอ่ะ
ยัง
โอ้โหไปไปไปบ้านข้างหน้าไปบ้านข้างหน้า มานี่มานี่มาบ้านนี่
เห็นไหม
มานี่
ศัตรู
บ้านหลังที่สาม
ศัตรูมันรออยู่อ่ะ
มานี่มาหาพี่ดิ
เดี๋ยวผมได้แล้วผมได้แล้ว
เอามีดฟันเขาก็ได้ วอนมา
เรียบร้อย
ไปไปเอาของมาเลย
เอาของมาเลย
อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหนอ่ะ
บ้านหลังที่สามบ้านหลังที่สาม
บ้านหลังที่สาม
โอ้โหไม่โดนว่ะ
The airdrop is coming. Engaging the enemies. Enemy down.
อันนี้เพื่อนมาใช่ไหม
เพื่อนมาใช่ไหม
ไม่มีปืนอะไรได้ปืนอะไรมา
ได้ปืนอะไรมา
โอเค วางกาบอกมีดฟันเลย
มีดฟันเลย
ถ้าไม่มีปืนเอามีด
ฟันเอามีดฟัน
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าไม่ดูให้เลย
นะ
เปลี่ยนเป็นอาก้าแล้วนะวอนไม่ยอมดูให้เลยเอาระเบิดไปด้วยเอาระเบิดด้วยเดี๋ยวได้ใช้เดี๋ยวได้ใช้สบาย
สบายอยู่นี่
อยู่กลางวงแล้ว
กลางวงแล้ว
เก็บของเก็บ
ของเก็บของ
ขึ้นมา
มันดูอ่ะ
มาเก็บ
ผมตามพี่อย่างเดียวอ่ะรอบเนี้ย
เก็บให้หมดเลยเก็บของให้หมดเลย
ของหมดเลย
มีเท่าไหร่ใส่ให้มัน
ให้มัน
สุดๆไปเลย
สุดไปเลย
วานต้องแบกพี่แล้ว
แบกพี่
The airdrop is coming.
น่ะข้างล่างมีแล้วอ่ะพี่
นี่
นี่
รอดูอยู่เนี่ย
เราอยู่เนี่ยเราอยู่
อยู่ไหนวะ
เห็นไหม
นี่ไง
นี่ไง
ไม่ยังไม่ตาย เรียบร้อย
เรียบร้อย
เสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
วอนไม่ช่วย
ไม่ช่วยเลย
ไหนบอกจะแบกพี่
จะแบกพี่ไง
ของครบยังได้
ของครบยังได้ของครบยัง
ครบแล้วไปเลย
เอ้าได้ปืนแล้ววันนี้
ปืนอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนปืนก่อนโอ้
อันนี้คือกล่องอะไร
ไหน
ไหน
ก็ไอ้ที่วันตายไง
ตายไง
ตรงไหนอ่ะ
กล่องสีแดง
กล่องสีแดง
สีแดง
อ๋อ
อ๋อ
ก็เก็บได้
เก็บได้
เก็บเก็บเลย
เก็บเลย
เฮ้ยมันมี
มันมีมีมามีมามีมา
มีมา ไหนวะไหนวะ
ไหนวะ
เฮ้ยอย่าเล่นกับน้องกูนะ
น้องกูนะน้องเก็บนะ
เก็บ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
หายไปไหนวะ
วอนสองด้วย
สองด้วย
หลังไหนหลังไหน
สองสองที่ไหนไม่มี sniper
มัน มีมันมีตัวมา
ตัวมา
นั่นไงข้างหน้าเนี่ย
นั่นไงข้างหน้าเนี่ย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
อย่าอยู่อย่ายืนอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง
อย่ายืนนิ่ง
ไหนบอกจะแบกพี่
Engaging the enemies.
อยู่ด้านหลังพี่อ่ะตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
แหม
ตายยัง
คุย
คุยกับกาบอก
กาบอก
วันนี้จะ
วันนี้จะ
จะแบกพี่
แบกพี่
น้องจะไปเก็บศพตายยัง
เดี๋ยวกาเข้ามาเดี๋ยวกาเข้ามานะ
มานะ
ไปไม่ไปข้างหน้าไหม
ไปข้างหน้าไหม
เดี๋ยวพาไปลุย
พาไปลุย
นี่ไปอัปเกรดก่อน
ไปอัปเกรดไปอัปเกรด
หน้ามี airdrop
มี airdrop ใช่ไหม
นู่นไงสีแดงอยู่นู่น
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวพาไป
The airdrop is coming.
รีบมารีบมา
รีบมารีบมารีบมา
อย่ายืนนิ่ง
ยืนนิ่งนะ
มามามา
อ้าว
เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือสองขีด
มามามาเดี๋ยวกันมาก่อนมา
มาก่อนมาก่อน
อยู่ไหน
นะ
ผมไปหานู่น
มานี่
ควันแดงนู่นเลย
ไป
เอา
โอ้ยมุ่งอย่างเดียวเลย
เดียวเลย
ไปนี่ก่อน
ไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน
ข้างหลังข้างหลัง
หลังข้างหลังเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
มานี่
มานี่
ไปไปข้างหลังก่อน
ไปข้างหลังก่อน
นี่นี่ตามมาตามมา
ตามมาตามมา
มาอัพก่อน
อัพก่อน
หายตัวแล้วหายตัวแล้ว
หายตัวแล้ว
มามามา
มามามา
อัพอัพอัพ
อัพอัพ
เออไปหยิบไป
ไปหยิบไป
ได้ยัง
ได้ยัง
อ้าวเริ่มไป
เริ่มไป
The airdrop is coming.
สามสองรอรอ
รอรอแป๊บรอแป๊บ
ใจเย็น
ใจเย็น
หยิบ
อืม
หยิบดิ
หยิบดิ
เออไป
เออไป
เร็ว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 
เร็วออกมา
ออกมาดิ
ออกมาดิออกมา
ออกมาเร็ว
ออกมาเร็ว
ไปอย่าไป
ไปอย่าไปด้วยใช่ไหม
อืม
ไหนว่าของที่เห็น
ไหนว่าของที่เห็นเนี่ย
อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปหาอะไรทางนู้น
หาอะไรทางนู้น
กลับมอเตอร์ไซค์ลงน้ำไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
ไหนไปเจออะไรเมื่อกี้
เจออะไรเมื่อกี้
ฮะ
เจออะไรเมื่อกี้
เจออะไรเมื่อกี้
โอ้มันรุมยิงผมมาเมื่อกี้ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงสบายสบาย
สบาย
นี่ไงมามามาตามมา
เออเห็น
เจอแล้ว
เออเก็บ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 เลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลย
ไม่ใช่เก็บแล้วไม่อัพนะ
ไม่อัพนะ
อืม
ไปอัพยาด้วย
อัพยาด้วย
The airdrop is coming.
อย่าอยู่ตรงนั้นดิ
ตรงนั้นดิ
ถอยถอยออกมาถอยออกมา
ถอยมา
เดี๋ยวก่อนนะ
มันเก็บอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อย่ายืนตรงนั้น
เอ้า
มาเร็วๆเดี๋ยวพวกมัน
พี่
เอา
มานี่
มานี่
วอเดอร์
วอเดอร์
ออกมา
กินมา
ออกมา
แล้วแล้วผมได้ปืนอะไรพี่
เอาปืนเลยมา
ปืนเลยมา
ไม่รู้
ช่างมัน
ช่างมัน
ยังไงมีมีมาแล้วมีมา
มีมามีมาแล้ว
ลงกันมาลงกัน
ลงกันลงกันลงกัน
มานี่ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
วอนขึ้นมา
วอนขึ้นมา
นู่นมันเข้าไปเข้าใน
เข้าใน
โรงงานแล้ว
โรงงานแล้ว
อยู่ไหนวะน่ะ
อยู่ไหนวะ
วอนมานี่
มานี่
อย่าไป
อย่าไป
มานี่มานี่
มานี่มานี่
มาหาพี่
มาหาพี่เร็วลูก
ไอ้กาหัวเราะ
ไอ้กาหัวเราะ
วอนกาหัวเราะ
กาหัวเราะนะ
เนี่ยเป็นเดอะแบก
เป็นเดอะแบก
เดี๋ยวทำอะไร
เดี๋ยวทำอะไรฟันฟัน
อืม
ใช้มี
ไอ้มี
เอาปืนออกมา
เดี๋ยวผมก่อน
วอนนี่ตลก
นี่ตลกกว่า
เฮ้ยมี
Voidwalker activated. Chip terminal is almost ready.
มีตัวมานะ
ตัวมานะ
ได้ยินนะ
กิน
หรือว่าวอนเรา
หรือวอลเราเก็บ
เหมือนเต็มเลย
เต็มเลย
เอาไหมลุยไหม
ลุยไหม
The safe zone is collapsing.
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลังเนี่ยมอไซค์
ไป
นี่ไงตัวนึงอ่ะ
ตัวเนี้ย
วอนเก็บไหมวอนวอนนี่วอน
วอนนี่วอนวอนนี่
ในบ้านเนี่ย
Engaging the enemies. Enemy down.
ไปซ้ำเลยโอ้ยสไนด้วย
ด้วย
โหดร้าย
โหดร้ายเหรอวอน
The last revived flight will
วอนเก็บกระสุนนะ
arrive.
เก็บกระสุนนะ
มีอีกตัว
มีอีกตัว
ไงไงเก็บดิเก็บดิโชว์ดิโชว์ดิ
โชว์ดิ
เติมสเก็ตอีกแล้วอย่ายืนนิ่งดิมันอยู่ใน
มันอยู่ในเนี่ย
มันเข้าบ้านหลังไหนวะ
เข้าบ้านหลังไหนวะ
ไม่ได้โอเคโอ้ยว่าแล้ว
แล้ว
วอนช่วยด้วย
ด้วย
ยิงมันดิยิงมันยิงยิงยิงมันทิ้งเลย
ยิงมันทิ้งเลย
วอนเห็นไหมน่ะ
Give up. You can still return to the battle.
ชุบพี่ด้วยชุบพี่ด้วย
ช่วยพี่ด้วย
มาชุบด้วยโอ้ย
ย
ชุบยัง
ชุบยัง
มาชุบด้วยมาชุบด้วย
มาชุบด้วย
โอ้โหเดอะแบก
เดอะแบก
ไหน
เดี๋ยวแบก
แบก
คอ
คอ
ช่วยพี่ยังอ่ะ
ช่วยพี่ยังอ่ะ
โอ้พี่ตายเลย
ตายเลย
อยู่ไหน
เรียบร้อยกู
โอ้ย
ทำไมไม่ช่วยอ่ะ
ตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วนะ
เอาสไนสู้
เอาสไนสู้ปืนคอ
สุดจริง
สุดจริงวะ
ไปไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
ไปเหลืออีก
เหลืออีก
สิบ
สิบ
ห้าตัวสิบห้าตัวสิบห้าตัว
สิบห้าตัว
ชนะให้ได้
ชนะให้ได้เหรอ
ไปยังไงอ่ะ
ไปดิ
ไป
นี่เนี่ย
นี่เนี่ย
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้ย
โอ้ยน้ำตา
เสียดาย
วอนไม่ช่วยกันเลย
กันเลยอ่ะ
เสียดายช่วยพี่ไม่ได้ ผมมันติด
ไปค่อยๆไป
Chip terminal is almost ready. Down to the last five teams.
วอน
บอล
นู่นไง
ไปไปเออปืนที่ไปใช้เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เล่นมาเลยเล่นมาเลย
เล่นมาเลย
ทำไมมันสะบัดอย่างนั้น
สะบัดอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
ออกมาออกมาออกมา
ออกมาออกมา
อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งออกมาก่อนออกมาก่อนถอยมาก่อนถอยวอนถอยวอนถอยโอ้น้องกูเวลาเล่นนะ
เล่นนะ
อย่าอยู่นิ่ง
นิ่ง
ไม่รู้จังหวะ
เลยอะ
ไม่รู้จังหวะ
ๆโอ้ย วอนเล่น